สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC เนาะจ้าทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าแอดมินก็นำแนวทางนิเคอิ VIP กับปกติเช้าบ่ายเนาะจ้ามาแบ่งปันให้พี่น้องได้รับชมเนาะจ้าเป็นของวันที่ 5 เดือนมีนา 2565เนาะจ้าสำหรับแนวทางวันที่4เนาะจ้าเฮาก็มาเบิ่งผลกันเนาะรอบปกติกับรอบ VIP เนาะจ้าผลที่ออกในรอบเช้า นิเคปกติผลที่ออกเช้า 060 กับ 67เนาะจ้ะ060 กับ 67 นี่เฮาก็หลุดไปเนาะ ส่วนรอบบ่าย 547 กับ 80 เนาะ547 กับ 80 ก็หลุดนะจ๊ะ ส่วนในรอบ VIP เนาะจ้ะ รอบ VIP รอบเสา504 กับ 93 เนาะ504 ก็หลุด ส่วน 93 เข้าเด่น 9 วิ่งรูดนะจ๊ะ เด่น 9 วิ่งรูดตัวเจาะไม่มานะจ๊ะ ส่วนในรอบบ่าย 389 กับ 60 389 เข้าเด่น 9 วิ่งรูดนะจ๊ะ เด่น 9 วิ่งรูด ตัวเจาะเฮากาลุดไปเนาะ ส่วน 60นะจ๊ะ 60 กาลุด ในรอบวันที่4กกราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะ นี่เคปกติกับ VIP เนาะเฮากับเขาเฉพาะวิ่งรูดในรอบ VIP เนาะจ๊ะ ส่วนตารางวันนี้เขาทุกตัวเนาะจ๊ะสายวิ่งสายรูดกะถ้านำไปวิ่งไปรูดกะเขาได้สบายเลยเนาะจ๊ะเนาะ ส่วนตัวเด่นที่แอดให้กับเขาเฉพาะเด่นเก่าวิ่งรูดนะจ๊ะเฮาก็ลุ้นต่อตามต่อนะจ๊ะของวันที่4วันที่5จ้าเว้าผิดกราบขอโทษขออภัยเนาะ กะถ้ามีตัวมักตัวชอบค่อยตามบ่มักบ่ชอบกะเลื่อนผ่านนะจ๊ะสำหรับแนวทางกับมีเขามีรุดปะปนกันไปเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะจ๊ะเนาะผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะสำหรับแนวทางวันที่5เนาะนี่เคปกติกับ VIP ให้ทั้งรอบเช้ารอบบ่ายนะจ๊ะส่วนตัวเด่นเนาะตัวเด่นที่แอดมินให้ก็มี6กับ5 6กับ5ส่วนวิ่งรูดนะจ๊ะ6 5วิ่งรูด ส่วนตารางวันก็มี1มี8มี9มี3สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้ ส่วนตัวที่แอดมินเจาะนะจ๊ะเจาะก็จะมี61 65 68 69 51 54 58 59เนาะ61 65 68 69 51 54 58 59มื้อนี้เป็นวัน โอ้แอดมินเขียนผิดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นถ้าเป็นวันเสาร์ก็จะมีแค่รอบ VIP เนาะเราก็ตัดปกติไปนะจ๊ะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะ วันศุกร์อะ สำหรับมื้อนี้อัดแอดก็อัดไว้ตั้งแต่วันศุกร์เนาะก็มื้ออื่นวันเสาร์นะจ๊ะวันที่5วันที่5ก็จะเป็น VIP เนาะ มีแค่แนวทางเดียวเนาะจ้ะมื้ออื่น เพราะว่าปกตินี่จะมีจันทร์ถึงศุกร์เนาะจ้ะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเสาร์อาทิตย์ก็ VIP นี่มีทุกมื้อเนาะตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะจ๊ะเนาะสำหรับมื้ออื่นวันที่5นะจ๊ะก็เป็นแนวทาง VIP เนาะแอดเขียนให้ผิดลงให้ผิดเพราะว่าแอดก็จะอัดไว้แต่ตอนแรกเนาะพอผลออกแอดก็จะอัดไว้เลยนะจ๊ะเนาะก็ สรุปนะจ๊ะมื้ออื่นวันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่5เดือนมีนาคมมีแค่นิเค VIP นะจ๊ะถ้าพี่น้องท่านใดมักชอบ VIP ก็เอาไปตามไปใส่ได้เนาะ ส่วน2ตัวนี้เน้นไปกลับน้ำเนาะจ๊ะเนาะเน้นไปกลับน้ำ6กับ9คือตัวเดียวกันนะจ๊ะตัวเดียวกัน ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกลับหัวน้ำเนาะ6กับ9ตัวเดียวกัน ส่วนตัวที่แอดมินเน้นให้เนาะ69 65 59กับ54สำหรับแนวทางนิเค VIP นะจ๊ะวันที่5ถ้ามักถ้าชอบก็ตามได้บ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าขอให้มีโชคมีลาภลำๆรวยๆปังๆกันทุกๆคนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ